إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء พี่น้อง ผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ สิ่งที่ถือว่าเป็น ความโปรดปราน เป็นเนียมะห์ ที่ยิ่งใหญ่ จากบรรดาเนียมะห์ทั้งหลายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา นั่นก็คือการที่เรานั้น ได้เกิดมาอยู่ใน ศาสนาอิสลาม ในบรรดาความโปรดปรานทั้งหลายที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ให้กับบ่าวของพระองค์นั้น ไม่มีสิ่งใดจะเทียบเท่า ความโปรดปรานที่พระองค์ได้ให้เราเป็นผู้ที่รู้ว่าใครคือพระเจ้าของเรา และแนวทาง วิถีชีวิต ที่เราจะต้อง นำมาเป็นต้นแบบแห่งการดำเนินชีวิตนั้นคือใคร แน่นอนที่สุด เราในฐานะผู้ศรัทธา เราเห็นความสำคัญ ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนา แห่งชีวิตของเรา เราเติบโตขึ้นมาภายใต้ บรรยากาศแห่งการภักดีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราจะรักษาสิ่งนี้ไว้จนกระทั่งถึงวันที่เรากลับไปสู่พระองค์ อินชาอัลลอฮ์ พวกเราต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับว่า ขอให้เรา เป็นผู้ศรัทธาในพระองค์จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของเรา เพราะนี่คือเรื่องที่ใหญ่ที่สุด เราจะประสบความสำเร็จในด้านใดก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเรา ล้มเหลว และเราสอบตกในเรื่องศาสนานั่นคือความหายนะ เพราะ เรามันคนสองโลก โลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่คือดุนยา และโลกที่เรากำลังจะเดินทางไปซึ่งเป็นโลกนิรันดร์นั่นคือโลกอาคิเราะห์ วันนี้เราเตรียมอะไรหลายอย่างสำหรับโลกที่เราจะจากไป เราถามบ้างไหมว่าและเราเตรียมอะไรไว้สำหรับโลกที่เราจะต้องอยู่ที่นั่นอย่างนิจนิรันดร์ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก และถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่าความวิริยะอุตสาหะ ที่เราเพียรพยายามอยู่ตลอดชีวิตของเรานั้น เราทำไป เพื่อชีวิตในโลกนี้อย่างเดียวหรือเตรียมไว้สำหรับชีวิตในโลกหน้าด้วย แน่นอนที่สุดครับ อิสลามกว่าจะมาถึงเราผ่านยุคผ่านสมัย ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ในยุคของเราซึ่งถือว่าเป็นยุคสุดท้าย เป็นประชาชาติสุดท้าย ที่มีเกียรติที่สุดที่อัลลอฮ์จะให้เป็นกลุ่มคนที่ถูกไต่สวนเป็นลำดับต้นๆในวันอาคิเราะห์ เราเป็นคนสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายของดุนยานี้ของอุมมะห์ของบรรดาอัมบิยะห์ทั้งหลาย อุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดอยู่สุดท้ายเลยครับ แต่ด้วยเกียรติที่อัลลอฮ์ให้กับเราเราจะเป็นคนต้นๆเป็นคนกลุ่มแรกที่อัลลอฮ์ไต่สวน ในวันอาคิเราะห์ คำถามคือทำไม เพราะการรอคอยในวันกิยามะห์ การรอคอยการไต่สวนในวันนั้น มันรุนแรงมันทรมานมันเป็นสิ่งที่ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบเทียบได้ถ้าเราเป็นหนึ่งในผู้ที่จะต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นการที่ใครได้ไต่สวนได้เร็วอัลฮัมดุลิลลาห์ ฉะนั้น ถามว่าแล้วเราไปวันนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องไปต่อกับอัลลอฮ์เรื่องอะไร มันคือเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบตัวเราในดุนยานี้ ในเรื่องต่างๆที่เรา ได้รับมอบหมาย ในการที่จะปฏิบัติในสิ่งนั้น สาระสำคัญที่เราจะต้องเตรียมไปพบกับอัลลอฮ์คืออัดดีน คือศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลา มาถึงวันนี้เนี่ย เราถามตัวเองไหมว่า เราเตรียมอะไรบ้างที่จะไปต่อกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น สิ่งที่จะไปเป็นน้ำหนักแห่งความดี ที่ เราจะ เอาไปเป็นทุนสำคัญที่จะทำให้เราได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคืออะไร พี่น้องผู้มีเกียรติทราบไหมว่า กว่าจะถึงเรา มีมุสลิมหลายกลุ่ม ตั้งแต่ในยุคอดีตที่ผ่านมา หลายกลุ่ม พลัดออกจากทางตรงของศาสนา ถามว่า เขามีกุรอานไหมในยุคนั้นมี เขารู้สุนนะห์นบีไหมรู้ ทำไมคนเหล่านั้นหลงอ่ะ ทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่ถูกเรียกว่าเป็นมุสลิมอ่ะ ถูกเรียกชื่อต่างๆเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษา ในครั้งนั้นที่เขาก็มีกุรอานเขาก็มีสุนนะห์ รู้จักหะดีษบางคนท่องจำกุรอาน แต่ทั้งกุรอานและสุนนะห์ทำไมถึงไม่ยังประโยชน์ทำไมถึงไม่สามารถรักษาตัวเขาให้ดำรงอยู่ในฐานะผู้จงรักภักดีต่อพระเจ้าได้ไปจนกระทั่งถึงวันที่เขากลับไปหาพระองค์ ทำไมเขาถึง ถูกขนานนามว่า อัลฟิรักอัดดอลละ กลุ่มที่หลงไปจากทาง ที่ถูกต้อง สาเหตุมาจากอะไร หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดกลุ่มเหล่านี้คือ เขาเข้าใจศาสนาต่างจาก ซอฮาบะห์เข้าใจ เข้าใจศาสนาต่างจากตาบีอินเข้าใจ เข้าใจศาสนาต่างจากซะละฟุสซอและห์เข้าใจ เขายึดกุรอานครับ ยึดซุนนะห์ แต่ความเข้าใจในกุรอานและซุนนะห์ต่างไปจาก คนในยุคซอฮาบะห์ในยุคตาบีอีนและอัตบะอุตตาบีอีนก็คือคนในยุค300ปีแรกที่ทั้งกุรอานและซุนนะห์นบีได้ยืนยันถึงความถูกต้องทั้งในหลักความเชื่อและหลักปฏิบัติของคนเหล่านั้น เพราะเขาไม่ยึดไง แม้กระทั่ง ในเรื่องการเชื่อในเรื่องอัลลอฮ์อย่างเดียวเนี่ยแตกออกเป็นกี่กลุ่ม เป็นยะฮ์มียะห์เป็นมุอ์ตะซิละห์เป็นอาชาอิเราะห์เป็นมาตุรีดียะห์ พอเอาเรื่องการเมืองเป็นคอวาริชเป็นชีอะห์ เรื่องกอฎอกอดัรเป็น กอดรียะห์ญับรียะห์ นี่คือสิ่งที่ พอเวลาเอาสติปัญญาพอเวลาคิดเองสรุปเองปัญหาก็เกิด ด้วยเหตุนี้คำคำหนึ่ง ที่ทั้งนักศึกษา ที่เรียนศาสนาและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน จะต้องตระหนักก็คือ การยึดบนมันฮะยุสซะลัฟ การยึดบนแนวทางสลัฟ ทั้งในด้านหลักศรัทธาและในด้านภาคปฏิบัติ มิเช่นนั้นการกลับไปสู่กุรอานและหะดีษ มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เรากลับไปโดยวิธีที่เราคิดเองซึ่งเป็นวิธีที่ไม่มีใครรับรอง คนกลุ่มที่รอซูลรับรองคอยรุนนาสกอรนี ซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมนบีบอกว่า ยุคสมัยที่ดีที่สุดก็คือยุคของฉัน ถัดมา100ปีและอีก100ปี แปลว่าคนในยุค300ปีแรก เป็นคนที่ รอซูลได้ยืนยันถึงความถูกต้องในเรื่องศาสนาของเขาเหล่านั้น กุรอานบอกอัสซาบิกูนัลอาวะลูนมินัลมุฮาจิรีนวัลอันซอร กุรอานกล่าวไปจนจบพูดถึงสถานะของคนเหล่านี้ คนกลุ่มแรกเลยคือซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมอัจมาอีน ทุกคนรู้ถึงโครงสร้างของศาสนา หะดีษอันอุมัรบินค็อฏฏอบ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมที่รายงาน ให้เราได้รู้บางคนท่องจำ ในครั้งหนึ่งที่ญิบรีล จำแลงมาเป็นชายรูปงาม ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม คนที่เล่าเหตุการณ์นี้คืออุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد البياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام.
ท่านอุมัรได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งว่ามีชายคนหนึ่งในขณะที่เรานั้นนั่งอยู่กับรอซูลุลลอฮ์ มีชายคนหนึ่งมา เสื้อผ้าขาวสะอาด ผมดำขลับ ไม่มีร่องรอยของการเดินทางในหมู่พวกเราเนี่ย ไม่มีใครรู้จักเขาเลย แปลว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้ามันต้องมีร่องรอยของการเดินทางหรือมิฉะนั้นก็ ถ้าเป็นคนในหมู่พวกเราจะต้องมีใครในอะห์ลุลมะดีนะห์ต้องรู้จัก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในมะดีนะห์ เสร็จแล้วก็มาบอกรอซูลุลลอฮ์ว่ามุฮัมมัดบอกฉันสิว่าอิสลามคืออะไรนบีก็ตอบ อันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ วะตุกีมัสศอลาตะวะตุติยัซซะกาตะวะตะซูมรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตอินิสตะตะตะอิลัยฮิซะบีลา พอนบีตอบเสร็จซอดัก ท่านตอบถูกแล้ว ซอฮาบะห์ที่อยู่รอบๆบอกว่าอายิบนาละฮูยัสอาลูฮุวะยุซัดดิกุ ฉันรู้สึกแปลกใจเหลือเกินว่ามาถามพอนบีตอบแล้วก็บอกว่าถูกแล้ว แปลว่าคนที่ถามน่ะรู้แล้วว่าคำตอบคืออะไรแล้วชายคนนี้คือใคร ทำไมถึงมาถามมุฮัมมัดไม่เรียกรอซูลด้วย ยามุฮัมมัด แน่นอนฮะ ถ้าเรียกมุฮัมมัดเนี่ยเพราะถ้าเป็นชาวมะดีนะห์ต้องเรียกยารอซูลุลลอฮ์เพราะรู้ว่ารอซูลคือศาสนาทูตแต่เรียกยามุฮัมมัดแปลว่าน่าจะมาจากที่อื่น แต่แปลกตรงที่ว่าถามแล้วก็ยืนยันว่าถูกต้อง ไม่เพียงเท่านั้นถามต่อ ฟะอัคบิรนีอานิลอีมาน ไหนบอกฉันสิว่าอีมานคืออะไรนบีก็บอกต่อว่าอันตุมินาบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุมินาบิลกัดริค็อยริฮิวะชัรริ ตอบทุกคนอีมาน6ประการไป ซอดัก ถูกตอบถูก ถ้าเป็นเราเราก็งงฮะชายคนนี้เป็นใคร แล้วก็ถามเรื่องอะไรครับอัคบิรนีอานิสซา อานิลอิห์ซาน แล้วเรื่องอิห์ซานคืออะไรนบีบอกอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮูฟะอินลัมตะกุนตะรอฟะอินนะฮูยะรอก บอกว่าอิห์ซานคืออะไร ไม่พอแค่นั้น ฟะอัคบิรนีอานิสซา ถามอีกว่าแล้ววันกิยามะห์เกิดเมื่อไหร่นบีบอกมัลมัสอูลูอันฮาบิอาละมะมินัสซาอิล คนที่ถูกถามไม่รู้ดีไปกว่าผู้ถามหรอก แปลว่าอะไรรู้ฮะแปลว่านบีนะรู้แล้วว่าคนนี้คือใคร แต่ซอฮาบะห์ที่อยู่รอบๆไม่รู้แม้กระทั่งอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ อุมัรเองก็ไม่รู้ว่าชายคนนั้นเป็นใคร รู้ได้ไงว่าอุมัรไม่รู้ในตอนท้ายหะดีษเนี่ยหลังจากถามเรื่องวันกิยามะห์แล้วก็บอกถึงถามเรื่องฟะอัคบิรนีอันอามารอติฮา ถ้าอย่างนั้นบอกฉันสิว่าเครื่องหมายมันนบีก็ตอบอันตะลิลอะมะตุร็อบบะตะฮาวะอันตะรัลฮุฟาตัลอุรอตัลอาละริอาอัชชาอียะตะตาวะลูนฟิลบุญญานบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เป็นเครื่องหมาย ซุมมันตอลักหะดีษบอกว่าชายคนนี้ก็กลับไป ผู้รายงานบอกฟะลบิสตุมาลียัน เราก็ ทิ้งช่วงเวลาอยู่ระยะหนึ่งนบีถามขึ้นมาหลังจากนั้นว่า ยาอุมัร อะตัดรีมานิสซาอิล รู้ไหมว่าคนถามน่ะเป็นใคร อุมัรบอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นแหละที่รู้นบีตอบฟะอินนะฮูญิบรีนอาตากุม ยูอัลลิมุกุมดีนะกุมเขาคือญิบรีนมาชาอัลลอฮ์ เขาคือญิบรีนเขามาเนี่ยเพื่อมาสอนเอาศาสนามาสอนพวกท่าน ในครั้งนั้นเราได้รับสิ่งที่เป็นโครงสร้างของศาสนาอิสลามหนึ่งรุกลอิสลาม สองรุกลอีมานสามสิ่งที่เรียกว่าอิห์ซาน และบอกให้รู้ว่าแม้กระทั่งรอซูลเรื่องบางเรื่องอัลลอฮ์ก็ไม่อนุมัติให้รู้เช่นเกียมัตจะเกิดวันไหนอย่างไรนบีจึงตอบว่าผู้ที่ถูกถามไม่ได้รู้ดีไปกว่าผู้ถามแปลว่าทั้งคู่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าจะถามถึงสัญญาณบอกได้ว่าใกล้วันเกียมัตมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมยกตรงนี้มาเป็นประเด็น ท่านทราบไหมว่า แม้กระทั่งเรื่องชาฮาดะห์อย่างเดียวเนี่ย ที่บอกอันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ สองประโยคนี้รวมเป็นหนึ่งรุกล เพราะนี่คือรุกลแรกของอิสลามท่านต้องปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระองค์ สองประโยค แต่รวมเป็นหนึ่งรุกล ทำไมไม่แยกเป็นสองรุกล เพราะสองประโยคนี้แยกจากกันไม่ได้ อีมานต่ออัลลอฮ์โดยไม่ปฏิบัติตามนบีไม่ได้ ปฏิบัติตามนบีโดยไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ไม่ได้ แปลว่าสองชะฮาดะนี้สองส่วนนี้รวมเป็นหนึ่งโครงสร้างหลัก แปลว่าใครก็ตามที่ปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าสิ่งที่เป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตคือสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย มาดูในรายละเอียดในการเชื่อในเรื่องอัลลอฮ์เรื่องอัลลอฮ์อย่างเดียวทำให้มุสลิมในยุคสมัยต่างๆแตกออกเป็นกลุ่มๆอีกมากมาย กลุ่มยะมียะห์เกิดขึ้นจากการปฏิเสธอัสมะวะซิฟาต ปฏิเสธ1 ใน 3ของโครงสร้างหลักในการเชื่อเรื่องพระเจ้า รุบูบียะห์อูลูฮียะห์อัสมะวะซิฟาต พวกยะมียะห์ปฏิเสธพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ มาถึงในยุคตาบีน ในยุคของท่านฮัสซันบอสรี เกิดกลุ่มที่เรียกว่ามุอ์ตะซิละห์ คนเหล่านี้เป็นยังไง ยืนยันใน อัสมาแต่ปฏิเสธซิฟาต หรือบางคนในกลุ่มเขาบอกว่า มีบางอย่างที่ควรจะเอาไว้ปฏิเสธทั้งหมดไม่ได้เพราะเดี๋ยวลักษณะของความเป็นพระเจ้าจะไม่มี คืออะไรครับอัลฮายาตวัลอิลมุวัลกุดเราะห์ สามอย่างนี้ต้องรักษาเพราะถ้าไม่มีเดี๋ยวความเป็นพระเจ้าหายไป แต่ความเชื่อของเขาก็ต่างกับความเชื่อของซะลาฟุสซอละห์ ถามว่าทำไม ทำไมจึงกลุ่มเหล่านี้จึงเรียกว่าเป็นกลุ่มนอกรีตเพราะอะไร เหตุการณ์ครั้งหนึ่งท่านฮัสซันบอสรีถูกถามเกี่ยวกับคนที่ทำบาปใหญ่ อัศฮาบุลกะบีเราะห์ หรืออัศฮาบุลกะบาอิร คนที่ทำบาปใหญ่เนี่ยสถานะเป็นยังไง ท่านฮัสซันบอสรีซึ่งเป็นตาบีอีนมัชฮูรเป็นคนดังมากในยุคตาบีอีนเป็นอาเลม บอกว่าอินนะฮุมตะฮตะมะชีอะติลลาห์ เขาอยู่ภายใต้พระประสงค์ของอัลลอฮ์ อยู่ภายใต้พระประสงค์ของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์อัซซาบูฮุมหากอัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์ก็ลงโทษเขา ว่าอินชาอัลลอฮ์กอฟารละฮุม หากพระองค์ประสงค์พระองค์ก็อภัยโทษให้กับเขา อัมรุบนุลอุบัยด กับวาซิดบินอาตอซึ่งเป็นหัวขบวนของมุอ์ตะซิละห์ อัมรุบนุลอุบัยดนั่งอยู่ในที่นั้นด้วย ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยแนวคิดของคอวาริช ที่มีความเชื่อแล้ว แพร่กระจายความเชื่อที่บอกว่าคนที่ทำบาปใหญ่ถือว่าต้องตกนรกตลอดกาล ได้มีอิทธิพลมาก อัมรุบนุอุบัยด ลุกขึ้นยืนสวน ฮัสซันบอสรีเลยบอกว่า ไลซูมุมินีนวะลากาฟิรีนคนกลุ่มแบบนี้เนี่ยประเภทนี้เนี่ยไม่ถือเป็นทั้งมุมินและกาเฟร วะอินนะฮุมฟีมันซิละตินบัยนะมันซิละตันหากแต่อยู่ในสถานะระหว่างมุมินกับกาเฟรวะฮุมมุคัลลดูนฟินนาร์แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ถูกลงนรกตลอดกาลเช่นเดียวกันเอาความเชื่อของคอวาริชมาใช้ แล้วก็ไปยืนอยู่ระเบียงมัสยิดผู้คนก็ไปห้อมล้อมไปถามเราจึงเรียกคนกลุ่มนี้ที่ตามอัมรุบนุอุบัยดวะวาซิลบินอาตอ ว่าเป็นมุอ์ตะซิละห์ปลีกตัวออกจากแนวหลักความเชื่อและหลักปฏิบัติของฮัสซันบัศรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอัศฮาบุลกะบีเราะห์คนที่ทำบาปใหญ่ แค่นี้ ทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อในกุรอานและหะดีษ เฉออกจากทางตรง วันนี้ สิ่งที่เป็นประเด็นหลักของคุตบะห์วันนี้คือสิ่งที่เรายึดถือที่ประกาศว่านี่คือกิตาบุลลอฮ์นี่คือซุนนะห์ การยึดถือของเราเหมือนใคร เหมือนซอฮาบะห์ไหม การยึดถือเหมือนใคร เราเชื่อในเรื่องอัลลอฮ์อย่างไร เราอีมานปฏิบัติ เราปฏิบัติตามซุนนะห์รอซูลุลลอฮ์แบบใคร ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องตระหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษา ที่ต้องเรียนรู้วิชาการศาสนา จะต้องเข้าใจว่าการกลับไปสู่อัลลอฮ์และรอซูลต้องมีวิถี ต้องมีแนวทาง กลับไปโดยตัวเราและความเชื่อและความรู้สึกของเราโดยไม่มีมันฮัจที่ถูกต้องไม่มีแนวทางที่ถูกต้องไม่ได้ เพราะนั่นจะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความหลงอย่างที่คนหลายรุ่นที่หลงมาแล้ว ต่อไป พวกเราจะได้เรียนบรรดาฟีรอกทั้งหลาย และจะได้รู้ว่า จุดแยกที่ทำให้เขาเหล่านั้นไม่เรียกว่ามุสลิมเพราะอะไร ฉะนั้น อยากจะได้เรียนกับท่านผู้มีเกียรติที่รักว่ายิ่งอาคิริสมานยิ่งอยู่ในยุคสุดท้าย การเป็นผู้ที่อยู่กับการศึกษาวิชาการศาสนาและเดินตามแนวทางของซะละฟุศอและห์ทั้งในด้านหลักความเชื่อและการปฏิบัติมันคือสิ่งสำคัญที่สุด ในการดำเนินชีวิตของเราไม่เช่นนั้น เรา จะพลัดหลงออกจากเส้นทางตรงที่ เราขอดุอาอยู่ตลอดในขณะละหมาดว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ให้เรานั้นได้อยู่บนทางตรงด้วยเถิด นำทางเราด้วยเถิด วันนี้เราอยู่บนทางนั้นหรือไม่ ซิรอตัลลดีนะอันอัมตะอะลัยฮิมแนวทางของบรรดาผู้ซึ่งที่พระองค์ได้ให้ความโปรดปรานมาแล้วแปลว่าคนเหล่านี้มีอยู่ก่อนแล้วครับ เพราะกุรอานบอกว่าแนวทางของบรรดาผู้ซึ่งที่อัลลอฮ์ได้โปรดปรานเขามาแล้วเขาคือใคร เขาคือใคร คนที่อัลลอฮ์ได้ให้ความโปรดปรานและให้เขาอยู่บนทางตรงมาแล้วนี่คือสิ่งที่เป็นคำตอบที่เราในฐานะมุสลิมต้องค้นหาให้เจอและนำตัวเองไปอยู่บนวิถีของเขาเหล่านั้นหนึ่งในนั้นคือซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมอัจมัอีน บรรดาคนที่เจริญรอยตามซอฮาบะห์ในเรื่องของศาสนา นั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ ขอให้เราทุกคนจงยึดมั่นในศาสนา เราจงยึดมั่นในหลักการ เหมือนกับที่รอซูลและซอฮาบะห์ยึดมั่น ขอให้เรายืนอยู่บนหลักการเหมือนกับที่บรรดาซอฮาบะห์เขายืนอยู่และขอให้เรากลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะของการ เป็นบ่าวผู้จงรักภักดีและเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา